เข้าเรื่องกันต่อค่ะทุกคน โทษทีนะ พอดีว่ามันนี้ นี่นะ เนี่ยเราจะวาดทรงตัวเลย เอ้า แมง แกมาทำอะไรตรงนี้ อ้าว นี่มันไส้ดินสอนี่ เดี๋ยวให้ไปฝังศพไปก่อน โอเค เข้าเรื่องต่อนะคะ ทีนี้เราก็จะวาดตรงนี้ลงมา ถ้าทุกคนคิดว่าไม่รู้ เราก็ทุกคนวาดอย่างนี้นะ อย่างนี้ แล้วก็วาดอย่างนี้เลย วาดอย่างนี้ โทษทีที่ต้องวาดซับนะ เพราะมันอันนี้นะ นี่ อย่างนี้ แล้วเราก็อันนี้เลย เดี๋ยวเราลองวาด โห กล้องมันแบบ กล้องมันสั่น ครั้งก่อนนี้พูดผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ ที่ว่ากล้องเบี้ยว พูดผิด น่าจะไปไม่รอดอะ ดูแล้วมือ โอ้ย ไปไม่รอดจริงๆ โอเค ได้ละ อยากใส่กำไลฮะ มันตัวตึงฮะ โอเค เดี๋ยวเรารีบวาดนะ เดี๋ยวอันนี้ ใส่ลงมาเลย นี่ค่ะ อันนี้เอาทำไว้อย่างนี้เลยนะ แล้วก็ทรงผม เหมือนที่เคยบอก เป็นอย่างนี้ เนี่ย สุดท้ายก็วาดดวงตานะคะ ทำงี้ เสร็จแล้วค่ะ ได้น้องแล้วนะ เดี๋ยวเติมความฟุ้งฟิ้งให้น้องดีกว่า เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็มี